ถ่ายโทรศัพท์ได้แบบ <laughs> ถ่ายโทรศัพท์ทำไมอะ ถ่ายวิดีโอเท่ๆด้วยโทรศัพท์มือถือไป
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กับเทคนิคการถ่ายวิดีโอเท่ๆนะครับด้วยโทรศัพท์มือถือเป็นมือถือรุ่นอะไรวะ ครับอันนี้แขกรับเชิญเราวันนี้
รุ่น vivo V20 Pro 5G ครับผม
โอเคครับวันนี้เราก็จะไปถ่ายวิดีโอเท่ๆกันนะครับด้วยโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้
ใช่
ครับผมแล้วร้านที่เราจะไปถ่ายครับมันก็จะเป็นร้านขอขึ้นไว้ตรงหน้าเพื่อนเลย
อยู่อี้หลงครับผมไม่ใช่อยู่อี้ชาครับ
<laughs> โอเคครับก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคกันนะครับผมยังไงก็ฝากด้วย 1 2 1โอเค เรียบร้อย2เดิน โอเค 3 2โอเค3 2 1แดดพอแดดปุ๊บแล้วก็ โอเค เอานะเต้นไปก่อนนะแล้วทีเนี้ย พอมึงเต้นเสร็จปุ๊บแล้วมึงก็ ลุกขึ้นมา มองซ้ายมองขวา โอเค
Purchase your tracks today.
Beats by SV.com.